อุ๋งอิ๋งตกใจอุ๋งอิ๋งตกใจ มามามาเต้นรถแห่กองเอาแก้วมาแน่
กำลังมา
ไม่เขาเดินอย่างนี้อยู่หญิง
บอล หนูต้องเข้าใจว่า
ไม่ผู้เฒ่าเนาะกับสงสารผู้เฒ่าไม่แต่หกไม่แต่แปดสิบกว่าได้ ตีกลองเออแต่ที่ตนเขาเจ้า
โอ้ย
ตั้งแต่เปิดกองยาวมานี่เพิ่งได้รับงานสี่สิบกว่าปีนี่ แมน ไปฮับไปเบิ่งบ่
ใส่คือบ่เห็น
พูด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 
คุณเดฟ
เห็นหมักอโลบ่พูดพูดพูด
เห็นบาผู้เฒ่าเดี๋ยว
เพิ่นมักพี่น้อง
ยังไงกับมา
เราเกิดไปว่าใช่อีกแล้ว
โอ้ยยืมเนี่ย
พวกก็ถามหาได้ปะเนี่ย
ใช่
ไปไปยังไปเบิ่ง
ไปยัง
ไปมาพอชิตาพาลูกมาเร็วเร็วมีแต่ผู้เฒ่าได้อยู่หัน
สองสามีภรรยากำลังหา
เออแมน เอาพ่อเข็มจะมาเหรอ
มาเหรอ
มาพูดได้โทรไปตัวเรา
พอดีเหรอบอกว่าเจ้าบอกเหรอ
เออเลย
ตอนแรกเราว่าเรา
ไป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 ดูไปดู
เจ้าหึม
ต้องฟ้อนเด้อต้องฟ้อนเด้อ มาแม่เด็กหน่อยมาแม่ ไปไป
จะไปเอารถเข็นละเข็นมันมาดิ
ไป ไปลูกไป ไปลงไป
สวัสดีครับเจง
เอาไปเดินยืนอยู่ตรงนั้นเขาแห่แค่ตรงนั้นนั่นน่ะ เขาแห่แค่ตรงนั้น
แห่หยัง
แห่ซื่อๆแห่ผู้เฒ่ายังว่าไปไป
ไปไป
แม่พาลูกสาวไปหน่อย
แม่กาโม
ไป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 
นู่นดูพี่กัน
คือมาอยากเห็นกองยาวก็เลย เอามาให้เบิงตัว แป
เจ้าว่าอยากได้
ผู้สูงไหม
มาฟ้อนบ่
กองยาวอายุ
สิฟ้อนหมู่บ้านแม่หน่อยล่ะ
เข้าห้องน้ำลูก
แม่แม่น้องเข้าห้องน้ำแม่หน่อยเข้าห้องน้ำ
ไอ้กองยาวมีแต่อายุเจ็ดร้อยสี่สิบสองคนนะ โอ้ย
เจ็ดสี่สอง
รวมกันได้เป็นพัน
เจ็ดสี่สองเป็นไงนะ แม่หน่อยเข้าห้องน้ำก็เลยไปเข้าห้องน้ำที่ห้อง
เออ
เริ่มม้วนแล้วเริ่มม้วนแล้ว
โอ้อุ๋งอิงบอกว่ายังไงรู้ไหมฝนจะตกแห่กองยาวไม่ต้องกลัวว่าสันโตกอีเลีย
เดี๋ยว
เพิ่นว่ามีแต่ผู้เฒ่าที่กองยาวก็แม่นตัว
ตัวไปสิตัวเจ้าเนาะลูก
เออ เออ เออ
เอ้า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 ก็มีแต่ผู้เฒ่าอีหลีตัว แล้วก็บอกพ่อกันใช่ว่าเจ้าสิล่ำใส่กองเงาเจ้าว่า
เออ คนอ่ะป้อแปม
แม่ก็อยู่น้ำหมู่ว่านี่รับโทรศัพท์นั่น โอ้การใจไม่ได้
เออคนอ่ะ เบิ้งเสือเบิ้งเสือลูกเบิ้งเสือ
อ่า
เบิ้งเสือกัน
เบิ้งเสือนั่นจะเบิ้งเสือกองเงาน่ะ
เบิ้งเสือไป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 ไม่
เบิ้งเสือกองเงานั่น พ่อเฮ็ดธุรกิจใหม่บอก
บ่ แมน
ไป
บ่เอามาแจกไง
พ่อกันธุรกิจหมดแหละ นี่บาทนี่
เพื่อนอ่ะ
เข้าห้องน้ำก็ตอกมาอยู่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เอาได้เจ้าอุ้งอิงล่ำได้จะบอกว่าเจ้าสิล่ำเมื่อวานนี่เอาฟาดซะแม่เอ้า เปิดคำสิว่าเลย เอาเพื่อลูกเลยพอเฮ็ดได้ได้เนี่ย อ่า เอาไป
ไปไหนอ่ะ
ไปไหน ก่อนก่อนเด้อเอิญแม่ให้แม่แม่
เอินเอินเอินไป
แม่หน่อยได้แม่หน่อยของน้ำ
แม่น้อยแล้วสิฟอร์ดเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
ไม่รู้จังไหน รุ่นพ่อกันใช่
วัยรุ่นจะได้บ่เป็นโรงเรียน
รุ่นพ่อกันใช่ได้นี่
คุณอ่ะ ย่างซาซาย่างซาซา เดินช้าช้าเดินช้าช้า เอาพวกคนแปลงมาหมด
อยากดูพี่อะไร
ไปปอแปมปอแปมไปก่อน เออเออ เฮ้อเฮ้อ ไปฟอนฟอนนู้นไปฟอน น่ะ โอ้
ในกล้องตันได้น่ะ เอาฟาดแม่
ฟอนแม่ฟอนแม่ ปอแปม ไปใจขาไป นั่งอยากฟอดกองเงา เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ เน่เน่ เออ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  ไม่หน่อยเด้ เออเออเออ เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ เออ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  ยอดยอด เออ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  ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป ซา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  ซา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  ซาซา โอ้สวยงามมาก โอ้ เพื่อจะได้อยากก่อนกองเงาเออเออ เออเออ เออเออ แบบบ้านๆม้วนแบบบ้านๆ เออ เออเออ โอ้ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ ว เอางานหยังนี่ งานหยัง เฮ้อเฮ้องานมวน